Don't disclose them.
สวัสดีครับทุกคน
Well,
วันนี้ ก็มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ
why not?
จะเป็นตัวสายชาร์จของ Pop Mart นะครับ จะเป็นซีรีส์ของ DimooWorld ตึงๆ ตัวจุ่มก็จะมีให้เลือกนะครับ ไม่ใช่ให้เลือกสิ ตามนี้แหละ มี 6 แบบแล้วก็ตัว Secret อีกหนึ่ง มาลองดูกันนะครับ ว่าเราจะได้แบบไหนวันนี้ แกะมันไปเลยกล่องเกรงไม่ต้องไปสนใจ <laughs> เตรนเตรน ASMR ก็มา <laughs> เอาละ ทาดา เด ได้ตัวนี้จ้า เอ๊น่าจะเป็นตัวนี้ปะ ใช่ใช่ Goofy Frank ครับ Goofy Frank จะได้ประมาณนี้จ้า หัวก็จะมีเป็นตัวชาร์จที่เป็น USB-A นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Lightning ของ iPhone แล้วก็ Type C มีตัว Pop Mart ขึ้นตรงหัวมัน ทุกด้านด้วยนะครับ
Really did, to whom, and with whom. And before I
DimooWorld Pop Mart Pop Mart สวัสดีครับ
Miami Herald reporting about this sweetheart deal.